สัมผัสความบันเทิงที่ส่งตรงถึงบ้านคุณ เริ่มต้นความสุขง่ายๆจากทีวีธรรมดาที่บ้านคุณให้เปลี่ยนเป็น SMART TV ดูทีวีออนไลน์แบบคมชัดมากกว่า 70 ช่อง ดูรายการทีวีย้อนหลังได้อย่างต่อเนื่องไม่มีโฆษณา แชทกันแบบจุใจไม่ว่าจะเป็น Line หรือ WhatsApp เปิดไฟล์เอกสารโดยไม่ต้องง้อโปรเจคเตอร์ ดูคลิป YouTube ทั่วโลกด้วยความคมชัดระดับ Full HD
You every minute of the future.
สุดมันกับเกมมากมายใน Play Store ความสุขง่ายๆ สร้างได้ที่ตัวคุณ
สัมผัสกับความสนุกได้อย่างลื่นไหลกับ Smart Box X2 Slim ด้วยราคาเบาๆที่สุดแสนจะคุ้มเพียงแค่ 3,990 บาท ที่จะทำให้คุณสัมผัสกับความล้ำสมัย และเต็มอิ่มกับความบันเทิงที่บ้านคุณได้อย่างสุดๆ โทรหาเราตอนนี้เลยที่เบอร์ 026520505